อุ๊ย ว่างแป๊บหนึ่ง ขอบคุณ ทุกคนนะครับ โอเค ทั้งหมดเดี๋ยวแกะดูหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถ้าใครสั่ง หมอแมวเราคงไม่หายเสียงแหบแล้วล่ะ หมอสมโชคมาแล้ว <laughs> เก้าคนนะครับเก้าคน เก้าคนกระเป๋าสมโชคกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบโอเค มา มาเริ่มกันเลย ถ้าใครกดสั่งนะครับ แล้วก็อยากให้หมอแกะก็บอกนะแต่ว่าถ้า ไม่อยากให้หมอแกะก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเป็นของคุณทีนิตาพรหมรัตน์นะครับผม เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ หน้าเหมือนสมโชค <laughs> ของคุณทีนิตาพรหมรัตน์นะครับผม อ่ะอันนี้ไปแพ็คก่อนเนี่ยแชมพูเนี่ยอ่ะ คนหนึ่ง คุณทีนิตาพรหมรัตน์นะครับ คุณทีนิตา เอาเอาให้ถูกนะ คุณทีนิตาพรหมรัตน์นะครับสีฟ้านะครับผม สีฟ้านะครับโอ้ สวยครับผมสวย ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณทีทีนิตาพรหมรัตน์นะครับ
สบู่ก้อนเล็กเหรอพี่เน
อะไรนะ
สบู่ก้อนเล็กเหรอ หรือสบู่ก้อนไหน
ของชุดอะไรเหรอ
พวงกุญแจ
อ่าก้อนเล็กก้อนเล็กก้อนเล็ก สวัสดีครับ ก็ แชมพูครีมนวดสั่งได้นะมันจะเป็นชุดแชมพูครีมนวดครีม ครีมหมักผมด้วยนะครับ ส่วนพระพิฆเนศนี่ก็คือ องค์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าถ้าในไลฟ์สดนี้หมอจะให้หยก หยกหยกไปอันนึงแล้วกันนะครับผมหยกอย่างนี้เลยนะ หยกแบบนี้เลยนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับหยกแท้นะ ต่อไปเป็นของคุณ อ้าว ทีนิตาก็อู้ยังไม่ได้ใส่ก็นึกว่าเอ๊ะทำไมอยู่นี่ ครับผม เป็นงานเพ้นมือนะครับเป็นงานเพ้นมือ ก็ตั้งใจทำ ตั้งใจทำมากต่อไปเป็นของคุณทิติพงศ์สุขเสริมนะครับขออันนี้ละกันเนาะ ครับ หางานหาตังครับอันนี้หาตังเลี้ยงไอ้อะไรนะ เดมอนเลี้ยงหาตังเลี้ยงไอเดมอนหาตังเลี้ยงไอแบ็ค <laughs> นี่ครับ หนึ่งสองสามปึ๊บคุณทิติพงศ์สุขเสริมนะครับ
แดงแม็กอะ ค่ะแดงแม็ก
คุณทิติพงศ์สุขเสริมสวยครับองค์สีขาวนะครับขาวมุกนะ องค์สี่เซนนะครับขนาดสี่เซนนะครับ
มันกลับได้ละมั้งมันตัดไหน มันกลับแล้วก็ถึงไม่ได้ทายาแล้ว ไม่เคยไม่ใส่ยาเลย
โอเค
กลับได้แล้ว อยู่ในไม่ได้กลับ
ไอไอมุกมันทำกรงให้อยู่ไง ทำกรงให้อยู่
ยังทำไม่เสร็จเนี่ย
อืม บ้านดิวัดลาดกำลังทำกรงให้แบ็คอยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนทุกสินค้านะครับ เดี๋ยวพอแบ็คหายดีก็จะเหลือแต่ไอไดมอนด์ แมวที่โดนทิ้ง ที่ยายเลี้ยงอีกแล้วจ้า ขอบคุณนะครับ ใครจะอุดหนุนแชมพูหรืออะไรก็ได้นะ วันนี้หมอว่างนะครับ เคสไม่ค่อยมีทำไมมันร้อนวะใครเอารีโมทแอร์ไปซ่อนไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอ็งเปิดแอร์เลยอากาศมันไม่ระบาย
หนักจะตายอยู่แล้ว
ถึงว่าสิ ต่อไปเป็นของคุณ รัตนาพรนะครับอันนี้เลยแล้วกันทำไมคุณหมอหน้าเหมือนสมโชค เหมือนเหรอ เหมือนเหรอ <laughs> อยู่กับหมอนะคุณรัตนาพรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแกะก่อนอันนี้ผมปักหมุดไว้นะเนาะยังไม่มีคนกดสั่งซื้อเลยแม้แต่คนเดียวนะครับเพราะราคามันสูงเหมือนกันก็เข้าใจแหละ เพราะฉะนั้นในไลฟ์นี้ผมก็เลยแถมหยกอันนี้ให้มาจากเมืองจีนอันหนึ่งถ้าใครสั่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ หมอพาสมโชคมาไลฟ์หน่อยรับหนึ่งองค์ค่ะขอบคุณครับคุณพี่นุ้ยกดสั่งซื้อแล้วก็บอกชื่อนามสกุลมาเลยเดี๋ยวผมจะได้แกะแกะให้ดูเลยว่าเป็นเป็นของเป็นได้ได้องค์สีอะไรนะครับอุ้ยคุณรัตนาพรนะครับ สวยมากเลย คุณรัตนาพร คุณรัตนาพรสวยมากเลยครับนี่ อันนี้ชุบไทเทเนียมนะ สวยมากครับ สวยมากเลยนะครับ <coughs> คุณรัตนาพรสวยมากเลยนะครับยินดีด้วยครับคุณรัตนาพร หมอแถมกระเป๋าแบบนี้ให้ด้วยนะ คุณนวรัตน์นะครับสั่งแล้วนะครับแม่นวรัตน์ซินจดชื่อที นวรัตน์แม่นวรัตน์ คุณ แม่นวรัตน์ครับ อันนี้อันที่หนึ่งอันนี้อันที่สองอันล่างสุดอันที่สามคุณแม่นวรัตน์พี่นุ้ยนะครับ เอากล่องไหนครับคุณแม่นวรัตน์หนึ่งสองหรือสามครับ
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่พี่คุยกับคนในไลฟ์ สองนะครับโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าปริ้นออกมาก็เอาไปใส่ของคนที่ชื่อนวรัตน์ไง แม่แม่นวรัตน์เอาหยกอะไรครับอ่ะ มีหยกแดงสวย มีหยกแดง กับนี่นี่ผีเสียผมเห็นตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่หยกเนี่ยน่าจะเป็น tiger eye เอาอันไหนครับผมผมให้ไปอีกอันหนึ่ง คุณ แม่นวรัตน์เอาหยกแดงหรือว่าผีเสียครับ หยกแดงนี่ก็น่าจะแดงสวยนะ แดงแท้นะ ผีเสียนี่เป็นน่าจะเป็น tiger eye คุณแม่นวรัตน์เอาอันไหนครับ ดีเลยเหรอ คุณแม่นวรัตน์ครับ คุณแม่นวรัตน์ครับ คุณแม่นวรัตน์ครับผีเสียโอเค อ่ะ นี่นะเป็น tiger eye นะครับ อ่ะแล้วก็เอากระเป๋านี้เนาะใส่อันนี้ใส่ผีเสียไว้ก่อน อันนี้ของ TikTok
ตอนนี้ใช่อันนี้ไหม
อันไหน กันหน้าฉากหูนานมากแล้วนั่นน่ะ
ตอนที่ซื้อมาไม่เห็นนะ
เหรอ
เห็นแต่มาม่าเนี่ย มันอยู่ในนั้นอ่ะ
เออมา
มันนานยัง
ไม่นานนะมาม่าไม่นาน
อ๋อไว้กินเย็นเนาะมันต้องกินข้าว
อ่ะฮะ ของคุณนวรัตน์นะครับ คุณนวรัตน์สีชมพูนะครับ สีชมพูนะครับ ชื่อที่อยู่ส่งจะชื่อวัฒนาอ้าว นี่นะจำไว้คนเนี้ยชื่อวัฒนาอ่าเดี๋ยวปิ้นออกมาจะชื่อวัฒนา โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สีชมพูนะครับ เขียนว่าไอหากระดาษเขียนชื่อวัฒนาอ่ะใส่กล่องไว้โอเคมีใครสั่งอีกไหมครับ ต้องกดเข้าตะกร้าก่อนใช่ครับสั่งซื้อนะครับแล้วก็บอกชื่อที่จัดส่งแล้วก็เดี๋ยวหมอก็จะ แกะให้ดูเลยนะครับต่อไปเป็นของอันนี้คุณรัตนาพรเอ๊ะ นั่นไง อ่ะ ต่อไปเป็นของคุณนพรัตน์แท่นแก้วนะครับไม่รู้อยู่ในไลฟ์หรือเปล่านะคุณนพรัตน์ ครับคุณนพรัตน์เลือกเลือกแทนคุณนพรัตน์ที เอาข้างซ้ายหรือข้างขวา ถ้าเป็นทุกคนเอาข้างไหนครับซ้ายหรือขวาของคุณนพรัตน์แท่นแก้ว
ที่ในตรงนี้มีพวงกุญแจไหมสักอัน
โอ้ กุญแจอะไร
พวงกุญแจที่จะให้ลูกค้า หมดอะ
พวงกุญแจอะไร
พวงกุญแจสมโชค
เอ็งลองมาหาดิพี่เห็นอันหนึ่งนะ ซ้ายหรือขวาดีครับ พี่เห็นอันนึงแถวเนี้ยขวาดีเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้ส่งไปสี่ร้อยอัน ไม่งั้นก็เอาเว้นไว้ก่อน เจอไหม
แล้วก็แยกไว้ก่อนนะ
อืมแยกไว้ก่อน คุณนพรัตน์แท่นแก้วนะครับ ขอบคุณในความเมตตา ครับ ยินดีครับผม คุณนพรัตน์แท่นแก้ว สีฟ้าครับ สีฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากให้ผมแกะบอกนะ คุณตุ๊กตากดสั่งแล้วขอบคุณครับคุณตุ๊กตาชื่อนามสกุลชื่ออะไรครับ ผู้รับของครับหมอจะได้ หมอจะได้ แยกให้ได้ด้วยครับคุณตุ๊กตา กระเป๋าครับ คุณตุ๊กตาชื่อนามสกุลชื่ออะไรครับ หมอจะได้ <laughs> คุณตุ๊กตา ลูกค้าทำไมไปฝั่งนู้นแล้วอะ สายสุนีสุภามูล คุณ คุณตุ๊กตาสายสุนีสุภามูล
ไปกับยายนะน้องชื่ออะไรนะ
อ้วน
อ้วนบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
คุณตุ๊กตาเอาอันไหนครับ
อ้วนบ้านเลขที่เท่าไหร่คะคุณลุง
เขาแจ้งว่ายังไง
หยกเขียว
อ้วน
หยกขาวหรือว่าหยกเขียวเข้มครับ
เมื่อวานเนี่ย
คุณตุ๊กตา
ที่ปากเจ็บหรือเปล่า
ใช่
ปากเจ็บเนาะ เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ก็ไม่กินอาหาร
เพราะว่าเป็นเอดแมว
กินอะไรเข้าไปสะดุ้งอยู่วิ่งเลย
คุณตุ๊กตาครับหมอให้เลือกหนึ่งอันครับคุณตุ๊กตา เขียวเข้มโอเค สายสุนี กล่องที่หนึ่งกล่องที่สองหรือกล่องที่สามอันนี้คือกล่องที่หนึ่ง อันนี้คือกล่องที่สองอันนี้คือกล่องที่สามครับ อันนี้คือกล่องที่หนึ่งนี่คือกล่องที่สองนี่คือกล่องที่สามครับ คุณตุ๊กตา ไม่มันเลือกไม่ได้ไงคุณตุ๊กตามันต้องซีลมันต้องแกะครับคุณตุ๊กตา สมโชครักหมอตลอดเวลาครับคุณตุ๊กตาครับเอาเลือกอะไรเดี๋ยวหมอจะได้แกะให้กล่องที่หนึ่ง กล่องที่สองหรือว่ากล่องที่สามครับคุณหมอกับสมโชคหน้าเหมือนเหมือนกันมากเลย <laughs> คุณตุ๊กตา มันไม่รู้ว่ามันดีเลย์หรือยังไงเนาะคุณตุ๊กตาเลือกกล่องที่หนึ่งกล่องที่สองหรือกล่องที่สามครับ หมอเลือกได้เลยใช่ไหมผมเป็นคนกลางงั้นเอากล่องนี้แล้วกัน กระปุกเล็กๆเหมือนผิวมะกรูดเอาไว้หมักผมครับ นี่ ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะครับเป็นบางวันนะครับอันนี้คุณตุ๊กตานะครับ คุณตุ๊กตาชื่อชื่ออะไรนะ สายสุนีใช่ไหมครับผม สวยมากครับ นี่นะครับของคุณตุ๊กตานะครับ ของคุณตุ๊กตา สีสวยนะครับของคุณตุ๊กตานะครับ คุณตุ๊กตาชื่อนามสกุลชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะจดก่อนผู้ช่วยมันไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย ขอบคุณมากครับที่กด ซับสไครบ์ นะครับ
ไปไปร้านด้วย
สายสุนี สุภามูลโอเค
เออใช่ไม่ได้พา ผู้ป่วยไปเยี่ยม กำลังมาหา กำลังฉีดยา
หน้ามืดบ้านหมุนฉันจะอ้วกฉันอะไรก็ไม่รู้สารพัดลุกไม่ได้อะไรไม่ได้นอนอยู่อยู่กับเตียง
อืม
นี่นะครับคุณตุ๊กตา
เข่าก็ปวดเจอท้ายทอยก็ปวดหัวก็เวียน